สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้มาถึงหน่วยที่ 4 จะเป็นเรื่องของการฟังและการดูสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เดี๋ยวมาทำความเข้าใจกับชื่อเรื่องก่อน จะได้รู้ว่า แนวทางหรือเนื้อหาของเรื่องนี้มันจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ การฟังและการดูมันจะเป็นกระบวนการการรับสารที่มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะ ทีนี้คือทักษะการฟังและการดูเป็นทักษะพื้นฐานในชีวิตประจำวันของมนุษย์อยู่แล้วนะคะ แล้วมันมีความสัมพันธ์กันยังไงกับอิเล็กทรอนิกส์ คือสื่อปัจจุบันตอนนี้ส่วนใหญ่มันก็เป็นสื่ออิเล็กทรอนิกส์ในหน้าจอสมาร์ทโฟนของเราอยู่แล้ว ทีนี้ว่าก็จะต้องมาเรียนว่าเราจะมีหลักการและมีมารยาทอย่างไรในการฟังและการดูสื่ออิเล็กทรอนิกส์เนาะ เรามาเริ่มกันที่ความหมายและความสำคัญของการฟังและการดูนะคะ คือต้องแยกออกจากกันก่อนการฟังและการดูเอาความหมายของการฟังก่อนนะคะ เคยได้ยินคำว่าการได้ยินไหม การได้ยินเป็นกระบวนการเริ่มต้นของการฟังอาจจะอธิบายให้ฟังแบบนี้นะคะ ความหมายของการได้ยินหมายความว่าเวลาเราได้ยินเสียงอะไรมาสักอย่างหนึ่ง แต่มันฟังเป็นคำไม่ได้ มันไม่สามารถจับเป็นคำพูดได้ อันนั้นเรียกว่าการฟังอย่างเช่น เราแอบฟังเพื่อนข้างห้องคุยกัน แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนคุยกันว่าอะไร ได้ยินเสียงงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง อันเนี้ย เรียกว่าการได้ยินแล้วถ้าเกิดการฟังเรามันเป็นยังไง ถ้าได้ยินไปเรื่อยๆจนสามารถแปลออกมาเป็นภาษาได้ แปลความหมายได้นั่นเรียกว่าการฟัง เพราะฉะนั้นการฟังจะเป็นกระบวนการรับสารหรือข้อมูลต่างๆผ่านเสียง ในหนังสือบอกว่าเสียงนั้นอาจจะเป็นเสียงพูดหรือไม่ใช่เสียงพูดก็ได้ แต่เอาเข้าจริงๆอ่ะ การฟังมันจะต้องได้ยินเป็นเสียงพูดสิ แล้วมันถึงจะแปลความหมายออกมาได้ ทีนี้พอฟังแล้วปุ๊บจะต้องใช้กระบวนการในการ เรียบเรียง รวมไปถึงการตีความหมายว่าสิ่งที่เราได้ยินมามันหมายถึงอะไร จะได้ทำความเข้าใจให้มันตรงกันและเกิดปฏิกิริยาตอบกลับเป็นกระบวนการฟังเป็นกระบวนการพูดได้อีกอย่างหนึ่ง อันต่อไปจะเป็นความหมายของการดู อันเนี้ยทุกคนน่าจะต้องรับรู้ร่วมกันได้อยู่แล้ว การดูก็คือการรับสารด้วยตา อาจจะเป็นภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหวอะไรก็แล้วแต่จากสื่อสิ่งพิมพ์ สื่ออิเล็กทรอนิกส์ สื่อสิ่งพิมพ์คือทุกสิ่งทุกอย่างที่พิมพ์ลงในหน้ากระดาษเรียกว่าสื่อสิ่งพิมพ์นะจ๊ะ แยกให้ออก ต่อไปจะเป็นความสำคัญของการฟังและการดูในชีวิตประจำวันของเรา ว่ามันจะมีความสัมพันธ์ในแง่มุมไหนได้บ้างนะจ๊ะ ในนี้แบ่งออกเป็น3แบบใหญ่ๆ แบบแรก มาดูที่ ประเด็นแรก ประเด็นแรกบอกว่าการฟังและการดูจะช่วยในการติดต่อสื่อสารในชีวิตประจำวันของเราสะดวกราบรื่นหรือมันบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่เราต้องการนั่นเอง หมายความว่า ทั้งการฟังและการดูจะช่วยให้เราทำนู่นนี่นั่นสำเร็จตามสิ่งที่เราต้องการ อันที่สองจะบอกว่าการฟังและการดูจะช่วยให้เราประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพ อันนี้หมายถึงทุกอาชีพนะ แต่ในหนังสือจะบอกไปอีกว่า แต่บางอาชีพเราจะอาศัย ทักษะนี้มากเป็นพิเศษ อย่างเช่นพวกนักวิจารณ์ต่างๆ พวกวิจารณ์หนังวิจารณ์เพลงหรือพวกนักพากย์พวกนี้อะไรก็ตามที่ใช้ศิลปะในการ ฟังการดูนะจ๊ะ อันต่อไปอันสุดท้ายคือมันจะช่วยในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล สามารถลดความขัดแย้งลงได้นะ ทักษะการฟังและทักษะการดู เคยสังเกตไหมเวลาเรา เข้ามาใหม่ๆอ่ะ ถ้าเราไม่ฟังใครเราไม่คุยกับใครเราก็จะไม่มีเพื่อน ก็อารมณ์ประมาณนั้นที่มันสร้างความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลได้นะ ทีนี้มีอีกอันนึง เรามองข้ามสิ่งใกล้ตัวกันออกไปหรือเปล่า มันก็มีอีกอันนึงคือการฟังและการดูเพื่อความบันเทิง ถามว่ามันมีประโยชน์อะไรเวลาเราดูการ์ตูน เวลาเราดูละคร เวลาเราดูหนังทั้งหนังไทย หนังญี่ปุ่น หนังเกาหลี หนังจีน หนังฝรั่ง ถามว่ามันมีประโยชน์อะไรอะถ้านอกจากความบันเทิงอะเราได้อะไรจากมัน นั่นเอง คำตอบอย่างเช่นสมมุติชอบดูหนังฝรั่ง หนังฝรั่งในเรื่องจะมีอะไรได้บ้าง อย่างแรกอาจจะเห็นวัฒนธรรมการแต่งกาย ในช่วงฤดูร้อนแต่งกายยังไงอะบ้านเขาอะหรือในช่วงฤดูที่มันหิมะตกวัฒนธรรมการแต่งกายบ้านเขาเป็นอย่างไร หรือวัฒนธรรมของการกินอาหาร มีดไว้ตรงไหน ส้อมไว้ตรงไหน การจัดโต๊ะอาหารเป็นยังไง หรือบรรยากาศในร้านอาหารมันเป็นอย่างไร ก็แบบนั้น หรืออีกอย่างหนึ่ง การทักทาย อันนี้เห็นชัดวัฒนธรรมต่างชาติว่าการทักทายมันมีลักษณะเป็นไง ญี่ปุ่นก็ทักกันอีกแบบนึง ฝรั่งก็ทักกันอีกแบบนึง คนไทยเราก็แค่ยกมือไหว้สวัสดีอะไรพวกเนี้ย อาจจะเป็นเรื่องของดูเรื่องพวกการคมนาคมการพัฒนาสภาพสังคมและบ้านเมือง อันนี้คือประโยชน์แฝงจากการฟังและดูเพื่อความบันเทิงอีกอย่างหนึ่งนะ หรือถ้าเรื่องใกล้ตัวอีกอันหนึ่ง ฟังและดูเกมได้อะไรจากมันนะ ได้ทักษะการวางแผนอย่างหนึ่งถึงไม่ว่าอะไรไง เวลาใครจะเล่นเกมในห้องอะทำงานให้เสร็จแล้วเล่นเกมถึงไม่ว่าอะไรไง อันนี้ถือว่าได้ทักษะการวางแผน ทักษะการคิด ทักษะการสื่อสารอย่างหนึ่งเนาะ อันนี้คือความสำคัญของมัน พอมาถึงตรงนี้ อันนี้จะพูดถึง ในหน้า 66 นะ ข้ามไปหน้า 66 ที่เป็นแบบฝึกหัด ถ้าใครดูคลิปจะทำการบ้านได้เกือบทุกข้อนะคะ อันนี้สามารถเอาไปตอบคำถามข้อ 1 หน้า 66 ได้ ข้อ 1 มันถามเราว่าการฟังและการดูนั้นมีความสัมพันธ์กันอย่างไร คำตอบคร่าวๆก็คือการฟังและการดูจะมีความสำคัญในแง่ของที่ว่าผู้รับสารน่ะจะได้ไตร่ตรองสารนั้นได้อย่างถี่ถ้วน หูก็ฟัง ตาก็ดู สมองก็คิดตาม ทำให้เราสามารถวิเคราะห์ สังเคราะห์ ประเมินค่าสิ่งต่างๆได้ดียิ่งขึ้น และอีกข้อหนึ่งมันถามแล้วอีกถามถึงความเหมือนหรือความแตกต่างของการได้ยิน การฟังและการตีความหมาย ซึ่งตรงนี้จะต้องตอบว่ามีทั้งความเหมือนและความแตกต่างนะจ๊ะ ความเหมือนคือการรับสารผ่านโสตประสาท หมายความว่าการรับสารผ่านหูเหมือนกัน ทั้งได้ยินและการได้ฟังนั้นรับผ่านหูเหมือนกัน และมันมีความต่างอยู่ตรงที่ว่าการได้ยินจะเป็นการกระทำที่ไม่ได้ตั้งใจ เสียงนั้นอาจจะไม่มีความหมายก็ได้ อันนี้คือคำตอบ แต่การฟังนั้น มันเป็นการกระทำที่เราตั้งใจ เพราะอะไร เราต้องแปลความหมาย เราจึงจะเข้าใจแล้วเราถึงจะตอบกลับเขาไปได้นั่นเองนะจ๊ะ และมีอีกข้อหนึ่งสามารถตอบในหน้านี้ได้เลยที่ว่าการฟังและการดูนั้นมีประโยชน์อย่างไรในชีวิตเรา อันนี้ก็ตอบตามแง่มุมของแต่ละคนก็แล้วกัน หรืออาจจะตอบคร่าวๆก็ได้ว่า มันช่วยให้การใช้ชีวิตประจำวันของเราอะสะดวกราบรื่น เพราะว่าเรามีการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ แบบนี้ก็ได้ หรือ จะช่วยให้เราเพลิดเพลินไปกับสิ่งที่เราฟังหรือสิ่งที่ดูแล้วได้ประโยชน์แฝงอย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้ว่าเวลาดูหนังเราได้อะไรจากมันบ้างล่ะ อันนี้ก็คือคำตอบของมันอย่างหนึ่งเนาะ ต่อไปการวิเคราะห์ยังไม่ถึง ต่อกันเลยในหัวข้อที่ว่าหลักการฟังและหลัก การดูนั้นน่ะมันมีหลักการยังไงได้บ้าง คือมันมีหลักการไม่เยอะหรอกในหนังสืออะแต่ถ้าถามว่าในชีวิตจริงจะเอา3หลักการนี้ไปใช้อะมันยากไหม มันก็ยากอยู่เหมือนกัน ถ้าฟังเรื่อยๆอะใครก็ฟังได้ แต่ถ้าฟังแล้วจะต้องวิเคราะห์ วิจารณ์ ประเมินค่า อันเนี้ยเริ่มเป็นการฟังที่ยากขึ้นเนาะ อันดับแรกคุณต้องมีสมาธิก่อน สมาธิหมายความว่าจิตใจเราจดจ่อกับสิ่งไหน สิ่งที่ฟังที่ดูหรือเปล่า แบบเนี้ยถ้ามีสมาธิกับสิ่งที่ฟังมันก็จะเริ่มเข้าหัวข้อที่2ว่าอะถ้าคุณมีสมาธิมากพอคุณจะจับประเด็นได้ อะแล้วจับประเด็นมันจะจับยังไงอะ การจับประเด็นมันเป็นการเชื่อมโยงเนาะมันเริ่มจากการเข้าใจ ทำความเข้าใจกับจุดประสงค์ของคนที่เขาส่งสารมาว่าเขามีจุดประสงค์อะไรที่จะส่งแบบนี้มาหาเราจิตใจมันก็ต้องจดจ่อ อยู่กับ สิ่งที่ดูทีนี้ถ้าจิตใจมันจดจ่อมันเริ่มจะรู้แล้วว่าประเด็นของเรื่องนั้นคืออะไรมันก็ต้องไปเชื่อมโยงกับความรู้ที่เรามีอยู่หรือประสบการณ์ที่เรามีอยู่นั่นแหละสามารถจับประเด็นจับสาระสำคัญของมันออกมาได้หรือไม่ถ้าประเด็นใดมันรู้สึกว่า มันน่าสนใจเนาะอันเนี้ยควรจดเก็บไว้ มันจะนำไปสู่การพิจารณาไต่ตองอันนี้จะเริ่มจากการวิเคราะห์สารวิเคราะห์คือการแยกแยะแยกออกเป็นส่วนๆถ้าคิดตามภาพเหมือนมีมอไซค์มา1คันแล้วคุณก็ถอดอุปกรณ์ทุกอย่างออกมาทั้งหมดอันนี้คือการวิเคราะห์มอเตอร์ไซค์1คันออกแยกออกเป็นส่วนๆแต่ถ้าถามว่าในการวิเคราะห์สารจะเป็นยังไงต้องแยกข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็นข้อเท็จจริงคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นพิสูจน์ได้มีพิสูจน์ได้ตามหลักวิทยาศาสตร์ข้อคิดเห็นคือความคิดของมนุษย์ที่เติมมันลงไป พอเราแยกมันออกได้ปุ๊บต้องเอามาประเมินว่าสิ่งที่เป็นข้อเท็จจริงอะถูกหรือไม่ถูกถูกหรือไม่ถูก ดีหรือไม่ดีความคิดเห็นที่มานั่นน่ะดีหรือไม่ดีเชื่อถือได้หรือเชื่อถือไม่ได้อันนี้ก็เป็นหลักของการ ฟังและการดูอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นก็คือแยกแยะออกมาให้ได้ประเมินค่าให้ได้ว่าเชื่อถือได้ไหม วิเคราะห์ให้ได้ว่าเชื่อถือได้ไหมและประเมินค่ามันว่ามันดีหรือไม่ดีมันถูกหรือไม่ถูกอันนี้เรียกว่าการประเมินค่าเนาะพอมาถึงหน้านี้จะตอบคำถามหน้า67ได้และในข้อ8ข้อ8จะถามว่าการวิเคราะห์เรื่องที่ฟังและดู ผู้ฟังและผู้ดูจะต้องมีพื้นฐานใดมาก่อน อันนี้ตอบได้เลยคุณจะต้องมีพื้นฐานด้านการฟังและการดูให้เข้าใจก่อนหลังจากนั้นคุณสามารถจับประเด็นของเรื่องให้ได้นั่นแหละคือหลักพื้นฐานดูแล้วจับใจความให้ได้อันนี้คือคำตอบต่อไปข้อ9ข้อ9ถามแล้วว่า คนแต่ละคนน่ะ มีความสามารถในการประเมินค่าแตกต่างกันไหมคนแต่ละคนมีความสามารถในการประเมินค่าแตกต่างกันไหมตอบได้เลยว่ามันแตกต่างกันอยู่แล้วเพราะว่าการประเมินค่านั้นมันขึ้นอยู่กับความคิด1ความคิด2เหตุผล3ประสบการณ์ซึ่ง3สิ่งเนี้ย มี100คนก็แตกต่างกัน100คนมีพันคนยังไงมันก็ต้องแตกต่างเป็นพันๆคนอยู่แล้วเนาะอ่ะอันสุดท้าย ข้อ10ถามเราว่า แล้วถ้าสมมุติว่าเราจะฟังหรือดู สื่อที่เป็นละคร เราจะศึกษารายละเอียดอะไรบ้าง อันนี้เราก็จะต้องศึกษาองค์ประกอบของละครมีอะไรบ้างอะ มีแนวคิดยังไงมีบทบาทผู้แสดงมีบทบาทยังไงฉากเป็นยังไงบรรยากาศเป็นยังไงบทสนทนาเป็นยังไงอันนี้ก็คือ คำตอบของข้อ10นะจ๊ะได้และ10ข้อนั่งฟัง10นาทีคุ้มค่ากับการทำการบ้านมากเลยจ้า
บ่ายโมง5 นาทีเริ่มเช็คชื่อนะจ๊ะ
เมื่อกี้พูดเลยมาถึงการวิเคราะห์และประเมินค่าไปแล้ว อันนี้ย้อนนิดนึงนะ เผื่อใครฟังไม่ทัน อันนี้คือแนวทางการวิเคราะห์และประเมินค่าจากสิ่งที่ฟังและดูในสื่ออิเล็กทรอนิกส์ การวิเคราะห์เมื่อกี้ก็บอกแล้วคือการแยกแยะเรื่องราวนั้นได้ไหม แยกข้อเท็จจริง แยกข้อคิดเห็น แยกความรู้สึก ข้อความใดเป็นเหตุเป็นผลกัน แยกมันออกมาปุ๊บ แล้วก็จับประเด็นได้ พอการประเมินค่าก็คือฟังไปแล้วดูไปแล้วนะมันมีคุณค่ายังไง มันดีหรือมันไม่ดียังไง มันเป็นจริงหรือมันไม่เป็นจริงยังไงทีนี้ใครชอบดู spoil หนังไหม spoil หนังช่องนั้นช่องนี้อาจารย์ชอบดู ถ้าบอกว่าเป็นช่องที่ spoil หนังดีๆ ถือว่ามีองค์ประกอบพวกนี้ครบเลยนะ มีทั้งการวิเคราะห์ มีทั้งการประเมินค่า มีทั้งบอกได้ว่าประโยชน์ที่มันแฝงอยู่ในเรื่องคืออะไร เหมือนเป็นการ คลายปมอะคลายปมเรื่องนี้เป็นอย่างไร และเรื่องนี้มันให้อะไรกับเรา ถ้าหนังดีๆ มันจะได้คะแนนนู่นคะแนนนี่จากอันนั้นอันนี้นะ ลองไปหาดูอันนั้นเป็นการวิเคราะห์เป็นการประเมินค่าหนังได้ก็อย่างหนึ่ง ต่อไปหน้า 62 และ 63 ในหน้า 62 และในหน้า 63 จะเป็นการวิเคราะห์ และประเมินค่าในลักษณะต่างๆ ก็คือตามเนื้อหาของสารนั้นๆ ว่าแต่ละอย่างมันมี หลักเกณฑ์และวิธีการอะไรของมัน อันนี้ก็จะเป็นอันคร่าวๆเนาะ เดี๋ยวมาดูกัน อันแรกคือจะเป็นประเภทข่าวสาร จุดมุ่งหมายในการฟังในการดูข่าวอันแรกเพื่อการรับรู้ข่าวสารบ้านเมืองด้วยรับความรู้จากสิ่งที่ดู หรืออีกอันหนึ่งอาจจะเป็นเพื่อความบันเทิง ทีนี้ จะทั้งรับความรู้และความบันเทิงเนี่ยเราสามารถเอามาเป็นแนวในการปฏิบัติหรือแก้ไขปัญหาต่างๆได้ แต่ถ้าถามว่าข่าวยุคนี้สามารถเอาอะไรมาเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตหรือแนวทางการปฏิบัติได้อย่างเช่นโควิด -19 มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นอะไรในกับประเทศไทยโควิด -19 ทำไมมันมาระบาดอีกหนึ่งระลอก หรือเราเรียกว่าระลอกใหม่เนาะ เราสามารถเอาแนวทาง สิ่งพวกนี้เอามาปรับใช้ยังไงกับตัวเรา ล้างมือบ่อยๆนะ อยู่ห่างๆกันนะ หรือถ้าไปจับอะไรนู่นโน่นนี่มาก่อนจะเอาของขนมเข้าปาก หรือเอามือหยิบจับโดนตาโดนปากโดนอะไรนู่นโน่นนี่นั่นในหน้าเรา เราควรจะล้างมือก่อนไหม หรืออะไรทำนองนี้นะจ๊ะ อันต่อไป เอาไม่สิ ยังไม่อันต่อไป ลืมบอกว่าเวลาฟังข่าวอ่ะ มันจะต้องฟังจากหลายๆที่ ทำไมต้องฟังจากหลายๆที่ คำถาม คำตอบก็คือมันเป็นการเปรียบเทียบว่าข่าวเดียวกันที่แต่ละที่นำเสนอมา มันตรงกันไหม และถ้ามันไม่ตรงอ่ะ ถ้ามันไม่ตรงหมายความว่ามันต้องมีที่ใดที่หนึ่งอ่ะให้ข่าวแบบเวอร์เกินจริง ซึ่งมันก็มีอยู่ในจอทีวี ลองสังเกตดูสิ ลองสังเกตดูบางข่าวอ่ะ บางข่าวจะให้รายละเอียดที่ไม่ตรงกัน อันนี้ก็ต้องเปรียบเทียบเนาะ เอาข่าวมาจากหลายๆแหล่งเพื่อตรวจสอบความจริงและความน่าเชื่อถือของมัน อันต่อไปสื่อประเภทโฆษณา สื่อประเภทโฆษณานี่จะต้องใช้สติในการดูและในการฟังเยอะนะ เพราะคอนเซปต์ของการโฆษณา มันคือการที่กล่าวเกินจริงและจูงใจให้เราเชื่อหรือปฏิบัติตามหรือซื้อตามเขานั่นเอง ทีนี้มันก็ต้องมาวิเคราะห์เอ้ยมันน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน ยังไม่ต้องรีบหลงเชื่อ ยังไม่ต้องรีบโอนเงินนะจ๊ะ ดูให้มันดีก่อน ไอ้พวกสื่อโฆษณาเนี่ย อันนี้น่ากลัว อันต่อไปคือสื่อประเภทละคร ละครอันดับแรกคือสร้างความเพลิดเพลินให้เราอยู่แล้ว จริงไหม พวกละคร พวกหนัง พวกอะไรพวกเนี้ย สร้างความเพลิดเพลินอยู่แล้ว ทีนี้ แล้วเราจะดูละครยังไงให้มันได้ประโยชน์อ่ะ มันก็ต้องมีการวิเคราะห์ การประเมินค่าอยู่แล้ว ในละครหรือในภาพยนตร์อย่างที่บอกไปอ่ะ มันสะท้อนสภาพสังคมได้ มันสะท้อนให้เห็นวัฒนธรรมได้ว่าอะไรแฝงอยู่ในเรื่องวัฒนธรรมการกิน วัฒนธรรมการแต่งกาย อะไรพวกนี้เนี่ย เราสามารถเอาสิ่งพวกนี้ มาเป็นความรู้หรือ เอาสิ่งดีๆมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันเราก็ได้นะจ๊ะ อันต่อไปคือสื่อประเภทสารคดี สื่อประเภทสารคดีนี่คือเขาจะนำเสนอเนื้อหาที่เป็นวิชาการ หรืออาจจะเป็นสาระทางวิทยาศาสตร์นู่นนี่นั่น แต่ คอนเซปต์ของมันนำเสนอเรื่องจริง แต่เป็นความเพลิดเพลิน คอนเซปต์ของมัน ทีนี้ถ้าดูสารคดีคุณจะได้ทั้งความรู้ความคิดความเป็นจริง ได้ความเพลิดเพลินด้วย ทีนี้ข้อเท็จจริงที่เขานำเสนอมา เราก็ต้องมาดูว่า มันมีการอ้างอิงไหมว่าแนวคิดพวกนี้เอามาจากไหน มันน่าเชื่อถือหรือไม่ มันสมเหตุสมผลไหม อะไรพวกนี้เนาะ อันต่อไปคือมารยาทในการฟังและการดู ถ้าถามว่า หัวข้อเนี้ย สำคัญมากไหม มันก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากมาย แต่อาจารย์อยากจะบอกแค่ว่า เอ้ย มนุษย์เราอะ เราอยู่ในสังคมร่วมกันกับคนหลายๆคนอะ มันจำเป็นจะต้องมีมารยาท คือเขาจะได้ไม่มองแล้วว่า เฮ้ย ทำไมเป็นเด็กที่ไม่มีมารยาทจังวะ อะไรแบบเนี้ยเนาะ ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น อ่ะ มารยาทในการฟังการดูคืออันแรก ควรยังไง ควรสำรวมกิริยามารยาท หมายความว่าคุณจะต้องมีความสุภาพ มีความตั้งใจ โน่นนี่นั่นอะไรหลายๆอย่าง เดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังอีกทีนึงนะ สำรวมกิริยามารยาท อันนี้จะหมายความว่าในสังคมไทยเรา มีคนที่อายุแตกต่างกันไปเยอะแยะมากมาย ทีนี้การอยู่ในสังคมไทยปกติเราจะเคารพผู้ที่มีอายุมากกว่า ถ้าสมมุติเราคุย เราฟัง เราดู กับผู้ใหญ่มันก็จะต้องมีความสุภาพมากขึ้น นิ่งหน่อยเนาะ จากที่เป็นลิงเป็นค่างก็ต้องนิ่งหน่อย มีสมาธิและตั้งใจฟัง เราจะรู้ได้ยังไงว่าคนคนนี้ตั้งใจฟังเราหรือไม่ตั้งใจฟัง เราดูจากการสบตา เขาสบตากับเราบ้างไหมหรือเขาไม่สบตากับเราเลย และดูที่ปฏิกิริยาตอบสนอง เราพูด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 ไปเนี่ยเขาตอบสนองอะไรกับเรามั่งไหมหรือเราพูดไปตั้งนานเขานั่งนิ่งๆสบตาก็ไม่สบนั่งตาลอยอันนี้คือคนที่ไม่ได้ตั้งใจฟังแล้วอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเสียมารยาทอย่างหนึ่งหรืออีกอันหนึ่ง เวลามีคนอื่นพูดอยู่อันเนี้ยเชื่อเหอะพ่อแม่ทุกบ้านสอนมาอยู่แล้วเฮ้ยเวลามีคนพูดอยู่แล้วเราจะพูดเราจะต้องรอจังหวะที่เขาหยุดพูดก่อนนะเราถึงจะพูดออกมาไม่ใช่เขาพูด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 อยู่อ้าวไอ้นี่แทรกเข้ามาอีกแล้วอะไรเป็นแบบเนี้ยก็ไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับพวกเราเนาะเราจะต้องดูจังหวะว่าเอ้ยจังหวะไหนล่ะมันควรจะพูดเข้าไป หรือถ้ามีข้อสงสัยอย่างที่บอกอะ ถึงจะสงสัยมากน้อยแค่ไหนอะเราต้องรอจังหวะก่อนนะไม่ใช่แบบพูดโพล่งเข้าไปเลยอ่ะก็ไม่ได้อีกนะจ๊ะอีกอันหนึ่ง ปฏิกิริยาตอบสนอง แน่นอนมันต้องมีแต่มันต้องมีอย่างเหมาะสม เหมาะสมยังไงอะ ถ้าไม่พอใจจะต้องแสดงออกยังไงอะ มันต้องเก็บเข้าไว้ข้างในอะเนาะมารยาทมันก็ต้องเก็บเข้าไว้ข้างในไม่แสดงสีหน้าหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าไม่ชักสีหน้า อันเนี้ยคือเจอบ่อยถ้าเป็นเด็กวัยรุ่น หัวมันร้อนง่ายเวลาบ่นอะไรอะไรนิดอะไรหน่อยเนาะมันก็จะรู้สึกแบบ หัวฟัดหัวเหวี่ยงอยากจะแสดงกิริยาก้าวร้าวออกมาหรือทำหน้าทำตารู้สึกเบื่อหน่าย ก็เก็บไว้ในใจเนาะเบื่อแค่ไหนก็ต้องอดทนเรียนประมาณเนี้ยเนาะก็เก็บมันไว้ในใจเนาะอันต่อไป พูดถึงเรื่องการปรบมือ ปรบมือบางคนปรบมือแบบ ปรบมือเหมือนแกล้งอะ ปรบน้อยไปปรบมากไปเฮ้ยอันนี้ก็ถือว่ามันเป็นมารยาททางสังคมอย่างหนึ่งเนาะหรือมารยาทอีกอย่างหนึ่งสมมุติถ้าเข้าไปดู โรงภาพยนตร์โรงละครดูละครเวทีอะไรพวกเนี้ย ไม่ควรเอาสิ่งของไปวางเพื่อจองที่หรือเดี๋ยวยืนอีกแล้วเดี๋ยวเดินอีกแล้ว หรือมีเสียงโทรศัพท์ รบกวนคนอื่นอีกแล้วอะไรประมาณเนี้ยมันก็สร้างความน่ารำคาญให้กับผู้อื่นหรือแม้กระทั่งเวลาเรียน คือสงสารบางห้องนะบางห้องจะมีเด็กที่ตั้งใจเรียนหลายคนแต่เพื่อนในห้องอะ คุยตะบี้ตะบันคุยไม่สนใจใครอะคือถ้าถามว่า มันเป็นพฤติกรรมที่น่ารังเกียจไหม มันก็เป็นพฤติกรรมที่น่ารังเกียจสำหรับเพื่อนในห้องคือเขาอยากเรียนกันแต่เราอยากคุยอย่างเงี้ยคือ คนเราอยู่ร่วมกันอย่างที่บอก เราอยู่ร่วมกันในสังคมอะเราจะต้องพึงระลึกถึงคำว่ามารยาท มารยาทต้องมีเพื่อนเงียบเพื่อนจะเรียนเราก็ควรเงียบอารมณ์ประมาณนี้ก็คืออยากให้เราสร้างมารยาทของทักษะการฟังและทักษะการดูไว้เยอะๆแล้วมันมีโจทย์อยู่ข้อหนึ่ง เราจะสร้างได้ยังไงอะ มันจะถามเราว่าเราจะสร้างมารยาทพวกนี้ให้เกิดขึ้นกับตัวเราได้อย่างไรมันมีคำถามในหน้า 73 ข้อ 2 ที่ถามว่าผู้เรียนจะมีแนวทางในการฝึกมารยาทในการฟังในการดูอย่างไร ลองนึกมาสักหนึ่งข้อว่าเราจะสามารถทำมันได้จริงสมมุติเราอาจจะระวังการกระทำของเราเวลาเราไปดูไปฟังร่วมกับคนอื่นไม่สร้างความรำคาญให้กับเขาเนี่ยคือการระวังตัวการระวังตัวก็คือการฝึกได้อย่างหนึ่งนะจ๊ะทีนี้ข้ออื่นๆน่ะ ไม่มีอะไรยากและอาจารย์บอกไปแล้ว10ข้อ บอกหน้า71อีกก็แล้วกัน หน้า71เดี๋ยวมีให้ดู อันนี้เนื้อหาเป็นหน้า71นะกลัวบางคนเขียนแผนภาพ แล้วจะงงเขาให้เราเขียนแผนผังที่แสดงความสัมพันธ์ขององค์ประกอบและอธิบายว่ามันสัมพันธ์กันอย่างไร อันนี้ก็มีอยู่ในหนังสือแต่แค่กลัวเรางง ภาพกับเสียงส่งไปหาผู้รับสารหมายความว่าผู้รับสารเนี่ยรับทั้งภาพและเสียงมา มันก่อนมันจะตีความหมายได้มันก็ขึ้นอยู่กับทัศนคติอยู่กับพร้อมอยู่กับตำแหน่งอะไรพวกนี้แล้วก็อธิบายว่าไอ้7องค์ประกอบเนี่ยมันสัมพันธ์กันอย่างไรก็อธิบายได้ตามนี้เลยนะหน้า71ได้คำตอบแล้วนะ ขอเฉลยให้ฟังอีกหนึ่งหน้าถ้าใครเปิดมาถึงท้ายคลิปคือหน้า72โจทย์มันจะงงๆหน่อยเนาะแต่คำตอบมันมีแฝงๆอยู่ในหนังสืออยู่แล้วแต่แค่จะไกด์ให้ฟังเขาถามว่าหากผู้เรียนจะต้องเลือกสื่อมาประกอบการนำเสนอการบรรยายเรื่องเน้นเรื่องสภาพสังคมสะท้อนบทบาทผู้ฟังและผู้ดู เราจะเลือกสื่อประเภทใดเพราะอะไรอันนี้ควรถ้าเป็นอาจารย์อาจารย์จะตอบว่าสื่อประเภทละครเพราะละครมันสะท้อนให้เห็นสภาพสังคมที่แทรกอยู่ที่แฝงอยู่ในละครทำให้คนฟังและคนดูได้ศึกษาแล้วก็ติดตามเนื้อหาได้อย่างเพลิดเพลินอันนี้คือคำตอบในหน้า72นะจ๊ะและมีอันไหนอีกที่จะทำไม่ได้อีกไหม ย้อนไปหน้า70การฟังและการดูคืออะไรอ๋ออันนี้มีคำตอบแล้วการฟังและการดูมีความสำคัญอย่างไรอันนี้มีคำตอบแล้วโอเค งั้นสำหรับหน่วยนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ถ้าใครฟังมายันจบคลิปได้คำตอบเกือบหมดทุกข้อเลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ